แตกกอไม่รอแล้วนะ ตอนนี้ก็ข้าวแตกกอครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ ข้าวแตกกอก่อนที่จะใส่ปุ๋ยอีกครับ เป็นข้าวกขอตองหนึ่งครับดำได้สิบเก้าวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นวันที่ใส่ปุ๋ยครับนี่ ซึ่งสูตรปุ๋ยรอบนี้นะครับ ผมจะบอกว่าใส่เป็นสองสูตรนะครับ ที่แตกต่างกันครับ โดยฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เจ็ดไร่ รวมถึงข้างหลังผมนี้ด้วยนะครับ หนึ่งสูตรครับ แล้วก็ฝั่งคันนู้นครับเก้าไร่ครับ อีกหนึ่งสูตรครับ ด้วยความที่แปลงมันแบ่งกันด้วยทางเดินรถนะครับ สองฝั่งถนนนะครับ ก็เลยใส่ปุ๋ยสองสูตรดูครับว่ามันจะแตกต่างกันหรือเปล่าครับ โดยสูตรปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ มันก็แตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันเนาะ ก็อยากรู้อยากทดลองดูครับว่าข้าวพันธุ์ใหม่อ่ะเวลาเราใส่ปุ๋ยสองสูตรที่แตกต่างกันแล้วผลลัพธ์มันจะได้แตกต่างกันหรือเปล่าครับ ผลลัพธ์ที่ผมต้องการอย่างแรกเลยคือการแตกกอนะครับ อยากรู้ว่าสูตรปุ๋ยไหนที่ทำให้ข้าวแตกกอได้เยอะกว่ากันครับ และอย่างที่สองก็คือสูตรปุ๋ยไหนที่ทำให้รากเดินได้ดีกว่ากันครับ รากเยอะ รากขาว รากเดินได้ดีกว่ากันครับ และอย่างที่สามที่เป็นอันดับท้ายๆคือความเขียวของใบครับ ความเขียวความงาม ความยาวของใบนะครับ เป็นอันดับสามครับ ก็ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับ มาดูบริเวณริมคะนาตรงนี้นะครับ นี่ จริงๆก็ไม่มีอะไรครับ แค่จะบอกว่าน้ำมันแห้งครับ ผมจะใส่ปุ๋ยวันนี้ครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ดึงน้ำครับ ดึงน้ำประมาณครึ่งวันครับ ไม่เยอะครับ ดึงประมาณประมาณแค่ครึ่งวันก็เต็มแล้วครับ แปลงนี้เนาะ ให้ดูข้าวตองหนึ่งครับ นี่เห็นปะข้าวตองหนึ่ง ผมจะให้ดูกอที่มันกอใหญ่ๆครับ กอใหญ่ๆอ่ะ ใบมันจะยาวกว่าเขาเลยเห็นปะตรงหน้าผมเนี่ยเห็นปะครับ ที่กอมันใหญ่ครับ มันจะ มันจะ เออ มันจะยาวกว่าเขาครับ ใบเห็นปะมันจะยาวกว่าเขาครับ มันจะเจอ มันจะเจริญเติบโตได้ดีกว่ากอน้อยครับ นี่แบบกอน้อยๆมันก็โตช้ากว่าครับ แบบนี้นะครับ กอใหญ่ กอใหญ่มันก็จะโตได้ดีกว่าครับ รากมันหาอาหารได้ดีกว่ากันครับ นี่ ข้าวใบเริ่มยาวขึ้นมาแบบนี้แล้วครับ โดยที่ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย สักนิดเดียวนะครับ สิบเก้าวันดำครับ เออ ผมจะใส่ปุ๋ยวันนี้ใส่ในอัตราที่ ยี่สิบสาม กิโลต่อไร่ครับ สองสูตรนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ แปลงนี้นะครับที่ติดกับสเมิร์ทนะครับ เห็นสเมิร์ทไหมครับ แปลงนี้เจ็ดไร่กว่า แล้วก็แปลงฝั่งนู้นครับ เก้าไร่กว่าครับ แปลงนี้ไม่ใช่นะครับ แปลงนี้เป็นแปลงข้างๆเป็นนาหวานนะครับ โดนกั้นด้วยคูน้ำนะครับ เป็นนาหวานนะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ ลักษณะของข้าวกขหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ ผมจะบอกว่า มันเริ่มแตกกอตั้งแต่อายุสิบวันแล้วนะ ในต้นที่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์จริงๆนะครับสิบวัน จะเห็นชัดก็คือสิบห้าวันนะครับ เริ่มแตกกอหลายกอแล้วครับ ส่วนวันนี้วันที่สิบเก้านะครับ มันก็จะแตกกอเยอะแบบนี้ครับ เห็นไหม มันก็จะแทงยอดใหม่ครับ ต้นนี้มันยังไม่ค่อยใหญ่ครับ มัน ต้นที่แตกกอนะครับ มันจะเป็นต้นแบนๆ ลักษณะต้นแบนๆนะครับ เดี๋ยวผม พาไปเดินดูลักษณะต้นแบนๆครับ พอดีที่ผมทำอ่ะรอบนี้คือ ต้นมันเล็กครับ กอมันเล็ก มันเลยบางทีมันก็แตกกอช้าครับ นี่แบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะแทงกาบกาบซ้ายกับขวาครับ นี่เห็นไหมฝั่งนี้แตกกอครับ อีกฝั่งนึง ไม่มีครับ เพราะว่าต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์มันก็เลยแบ่งกาบฝั่งเดียวครับ ถ้าต้นสมบูรณ์มันก็จะแบ่งกาบสองฝั่ง เนาะ อย่างเช่น ต้นนี้ครับ เห็นไหม ต้นนี้แทงยอดมากาบฝั่งนี้ครับ ฝั่งขวามือผม แล้วก็กาบฝั่งซ้ายก็แทงยอดมาแบบนี้ครับ เวลาข้าวมันแตกกอครับ จากต้นหลักอ่ะมันจะเป็นแบนใหญ่ๆ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยใหญ่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ปุ๋ยนะครับ ต้นเดียวคือต้นนี้ แล้วก็แบ่งกาบขวากาบซ้าย แทงยอดใหม่ เห็นไหมครับ มันจะแบ่งกอเป็นแบบนี้ครับ ข้าวนะครับ ใครที่ทำแบบพัฒนาข้าวแบบ ไหลได้เนาะ เป็นไหลนะครับ มันจะดีมากเลย ผมจะบอกว่ามันจะเต็มนาเลยนะครับ นี่ครับ ลักษณะการแตกกอเป็นแบบนี้ครับ เห็นปะ ต้นกลาง เดี๋ยวแบ่งเนี่ย เดี๋ยวมันแทงยอดครับ เห็นปะกาบซ้ายแทงยอด แล้วมันก็จะแบ่งออกไป ส่วนกาบขวายังยังครับ ยังไม่แตกกอ นี่ครับ เวลาข้าวเริ่มแตกกอมันก็จะเป็นทรงแบบนี้ครับ อันนี้คือเริ่มแตกกอนะครับ ในที่สำคัญครับก็คือนี่เห็นอะไรไหมครับ หนอนกอครับ หนอนกอรอบนี้มาวางไข่ที่สิบวันดำครับ หนักจริงครับ รอบนี้สิบวัน วันนี้วันที่สิบเก้ามันยังวางไข่ได้เรื่อยอ่ะ คิดดูดิ อีที่ฟักนี่คือฟักเป็นตัวหนอนแล้วนะ สิบเก้าวันครับ ยังไงก็ต้องฉีดยาครับ จริงๆผมกะจะฉีดยารอบแรกนะ ที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบนะครับ รอบนี้ดูทรงแล้ววันปุ๋ยเสร็จก็ต้องรีบฉีดเลยครับ นี่ผมพาให้ดู นี่ครับ ลักษณะข้าวเริ่มแตกกอจะเป็นแบบนี้ครับ จะแบ่งกาบ อันนี้เป็นกาบขวาครับ แบ่งกาบออกแล้วก็แทงยอด ถ้าสมบูรณ์กาบซ้ายเนี่ยมันสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมันก็ แบ่งกาบซ้ายแล้วแทงยอดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับสำหรับข้าวเนาะ ก็กาบข้าวสำคัญมากครับ ผมจะบอกว่ากาบข้าวเนี่ยสำคัญมาก ถ้ากาบข้าวแบบกาบใบนี้ใช่ปะใบล่างนะครับ เสียหาย โดนแมลงปากดูด โดนเพลี้ยที่มันมาดูด หรือว่าโดนโรคเป็นกาบใบแห้ง หรืออะไรต่างๆนานานะครับ ที่มาทำลายความเสียหายของ ใบล่าง กาบล่าง กาบล่างบริเวณช่วงนี้นะครับ ผมก็จะบอกว่าการแตกกอของข้าวก็จะลดลงครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลย เพราะว่าข้าวแตกกอมันจะแบ่งกาบครับ มันต้องใช้กาบข้าวครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ แตกกอเนาะ ถ้ากาบมันไม่สมบูรณ์มันก็จะแตกกอไม่ดีครับ ตอนนี้ผมก็กำลังหาต้นข้าวครับ ต้นข้าวที่เห็นการแตกกอที่เด่นชัดครับ จริงๆวันนี้มันก็เริ่มทยอยแตกกอครับ แต่ดินแปลงนี้มันไม่ได้ผ่านการหมักอะไรมาสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้บำรุงมานะครับ เป็นนาดินเหนียวด้วยครับ การแตกกอก็ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่ อันนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับ <laughs> รอดต้นนึงผมก็ดีใจแล้วครับ เพราะว่ามันละจริงๆครับ มันละต้นละกอครับ นี่กอนี้กอนี้น่าจะเห็นเด่นชัดครับ กอนี้สมบูรณ์กว่า นี่ผมโดนแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ พวกเพี้ยเข้ามาทำลายแล้วครับ อันนี้เพี้ยนะครับ เพี้ยเข้ามาทำลายนะครับ กัดกินใบแล้วครับ นี่เห็นไหม อันนี้กัดกินใบ เห็นเด่นชัดไหมเอ่ย เด่นชัดไหมครับ ผมกำลังหาครับ นี่ อันนี้กอข้าวกอใหม่ อันนี้เห็นไหมแบ่งกาบสองข้าง ต้นต้นใหญ่ใช่ไหมครับ แบ่งซ้าย แบ่งขวา แต่ยังไม่แทงยอด ก็จะมีแบบนี้ด้วยนะครับ ยังไม่แทงยอด อันนี้ก็จะเริ่มแบ่งแล้วครับ ยังไม่แทงยอด นี่ ส่วนอันนี้แทงยอดแล้วครับ กาบไม่ค่อยสมบูรณ์เลยนะ กาบเนี้ยแทงยอด นี่ครับ กาบนี้ ที่มือผมนี่ เห็นไหมครับ กาบขวา แทงยอดแล้ว กาบซ้ายอยู่ไหนเอ่ย เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ กขร้อยสิบเอ็ด ผมจะบอกว่าข้าวเขาอะพันธุ์นี้นะครับ ปลายมันไม่ค่อยไหม้ครับ มันทนมากเลย ปลายมันไม่ค่อยไหม้ครับ แล้วก็รากติดไว แล้วมันก็โตด้วยนะ ดูดิ สิบเก้าวันผมยังไม่ใส่ปุ๋ยเลย มันโตขนาดเนี้ย แต่ถ้าเป็นหอมปทุมนะ สิบเก้าวัน ยี่สิบวันนะครับ มันยังไม่โตไปไหนเลย มันก็จะทรงๆอยู่ครับ รอปุ๋ย ทรงๆแบบรอปุ๋ย อันนี้เริ่มโตเริ่มยืดเริ่มยาวแล้วครับ ใบ ใบข้าว รอบแรกถ้าหนักยูเรียมาก ผมว่าใบงอแน่เลย ผมว่าใบงอนะ โค้งอะ อารมณ์แบบใบเลื้อยแล้วไปโค้งเลยครับ ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าดูจากทรงอะ เห็นไหม เนี่ยดูจากทรงอะ มันเริ่มโค้งแล้ว ขนาดผมยังไม่ใส่ปุ๋ยนะ ขนาดผมยังไม่ใส่ปุ๋ยอะ ดูจากสูตรปุ๋ยเนาะ ผมก็เลยเลือกสูตรปุ๋ยสองอย่างที่แตกต่างกันครับ เพื่อทดลองพันธุ์ข้าว เห็นปะ เนี่ยใบมันเริ่มโค้งเลยเนี่ย มันไม่ค่อยตั้งแล้ว น่าจะเป็นอารมณ์เดียวกับปทุม ถ้ารอบแรกใส่ปุ๋ยหนักนะครับ ใบมันจะโค้ง ใบมันจะโค้งงอง่ายกว่ากขแปดห้ากับสี่หนึ่งครับ ปทุมนะครับ ส่วนตองหนึ่งผมยังไม่รู้ ด้วยความที่ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เลยแบ่งใส่ปุ๋ยเป็นสองแบบเนาะ เพื่อทดลองดูนะครับว่าใบมันจะ มันจะเฝอใบเปล่าครับ ใบข้าวที่มันเลื้อยออกมายาวๆแล้วก็โค้งเนี่ยคือข้าวเฝอใบครับ คือข้าวบ้าใบ ใบเยอะเกินครับ ใบมันเลื้อยประมาณนี้ครับ ภาษาชาวนาเนาะ นี่ครับ ข้าวแตกกอ ข้าวแตกกอมันจะทรงแบนๆใหญ่ๆแบบนี้ครับ แล้วก็แบ่งกาบ กาบสมบูรณ์นะ มันก็จะแบ่งกาบครับ กาบขวา แทงยอดใหม่ กาบซ้าย กาบซ้ายไหนเนี่ย กาบซ้ายยังไม่แทงยอด นี่ครับ แล้วเต้น แล้วต้นอื่นมันก็จะแทงยอดเห็นไหม ต้นอื่นมันก็จะแทงยอด แทงยอดแบบนี้ครับ มันก็จะแบ่งกาบแตกกอไปแบบนี้เรื่อยๆครับ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าว สูตรปุ๋ย แล้วก็ระยะเวลาครับ เพราะว่าข้าวเบาจะมีระยะเวลาในการแตกกอน้อยกว่าข้าวหนักครับ ข้าวหนักอย่างแปดห้า ปทุม ห้าเจ็ด อายุมันเยอะครับ ระยะเวลาแตกกอมันก็จะเยอะตามด้วยครับ อย่างปทุมก็จะมากกว่าเขาหน่อยครับเนาะ ปทุมก็เลยแตกกอได้ดีครับ แตกกอได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาครับ ส่วนพันธุ์นี้นะครับ ผมจริงๆอ่ะ มันต้องใส่ปุ๋ยประมาณ สิบห้า วันดำครับ สิบห้า วันดำ แต่ผมใส่ปุ๋ยที่ สิบเก้า วันดำครับ เพราะว่าข้าวมันก้ามันเล็กครับ ก้ามันไม่แข็ง ผมก็เลยยังไม่ได้หว่านยาเม็ด พอผมหว่านยาเม็ดสายปุ๊บ ผมก็ต้องทำการหว่านปุ๋ยเช้าคือกันครับ นี่ครับ ข้าวแบ่งกาบแตกกอ อันนี้ก็มีแมลงมากัดมากินใบนะครับ เนี่ยเห็นไหม มากัดมากินใบนะครับ อันเนี้ยทรงแบบนี้คือไม่ใช่ทรงปกติครับ เป็นพวกเหล่าแมลงต่างๆครับ นี่ครับ ทรงนี้ฝั่งนี้ ดูครับ บางเลยครับ คือบาง บางเพราะกอเห็นไหมครับ บางเพราะกอข้าวมันเสียหาย ที่ต่ำ คือรอดมาต้นหนึ่งอะ รอดมาต้นหนึ่งอะ แบบเนี้ยผมก็ดีใจแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวแตกกอได้ครับเนี่ย แต่ที่สำคัญเห็นไหม มันไม่รอดอะ เห็นไหม มันโล่งเยอะเลย เดี๋ยวผมก็ต้องมาดำซ่อมแล้วครับ รอข้าวมันแตกกออีกนิดนึงครับ เพราะว่าถ้าไปดำตอนนี้มันก็ยังแบ่งกอไม่ค่อยได้ครับ รอข้าวแตกกอมานิดนึงครับ เนาะ รอบนี้มาไวมากครับ เป็นหนอนกอ แล้วก็เพี้ยครับ นี่เต็มเลยใบข้าวเสียหายเลยครับ แต่ก็ค่อยยังชั่วนะครับ จริงๆต้องฉีดยาครับ เห็นไหม ไถใบขาวพุ่นเลยเนี่ย จริงๆอ่ะ พวกแมลงนะ พวกแมลงพวกนี้นะครับ ไม่ร้าย ไม่ร้ายแรงสักเท่าไหร่นะครับ เชื้อโรคร้ายแรงกว่านะครับ เชื้อโรคเชื้อราอะไรพวกนี้ร้ายแรงกว่าครับ แต่ที่ร้ายแรงกว่าเชื้อเชื้อรากับแบคทีเรียก็คือหนอนกอครับ หนอนกอนี่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งครับ นี่เห็นไหมไข่หนอนกอ โคตรเยอะ เดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยไปเดี๋ยวผมก็ต้องฉีดยาแล้ว ตอนนี้หนอนกอกำลังวางไข่แล้วก็ฟักไข่ นี่ครับ เจ้าตัวหนอนกอ ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงลอยน้ำได้ครับ น่าจะหมดอายุไข นี่ครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนต้นที่กอใหญ่นะ ต้นที่ดำกอใหญ่เห็นไหมครับ มันจะแตกกอ มันจะแตกกอได้ดีกว่า ด้วยทรงกอที่เราปักดำครับ กอมันใหญ่ กอมันใหญ่ปุ๊บอะ มันใช้เวลาไม่มากครับ ในการแตกกอให้มันเยอะเนาะ มันก็จะดีกว่ากอเล็กๆ กอเล็กๆแบบอย่างต้นเดียวเนี่ย กว่ามันจะแตกกอประมาณ ยี่สิบสามสิบ เนี่ย มันใช้เวลานานครับ อย่างเนี้ยใช่ไหมครับ ดำเนี่ย อย่างนี้มีกี่ต้นแล้วเนี่ย อย่างนี้ก็มีสิบต้นครับ แต่กอชุดเดียวก็เป็น ยี่สิบสามสิบ ต้นแหละ นี่ครับ ไข่หนอนกอเยอะจริงๆครับรอบนี้ เดี๋ยวพามาดูว่าผมจะเอาหนอนกอลงหรือเปล่า แต่จริงๆข้าวเล็กแบบนี้คือฉีดยาอะไรไปมันก็ได้แล้วครับ มันไม่ใช่ ปัญหาสักเท่าไหร่ ปัญหาคือเราต้องฉีดยาเสียเงินนี่ครับ ดูดิ โคตรเยอะทั้งแปลงอ่ะ ผมเห็นตั้งแต่สิบวันอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ รอบนี้คือแบบโคตรเยอะดูดิ เนี่ยเห็นปะ ผมเห็นเลยเนี่ย คือเห็นด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ ไข่หนอนกอเนี่ย โคตรเยอะเลย เดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้ยาน็อกด้วยเนี่ย น็อกผีเสื้อให้ร่วงครับ เพราะว่าเยอะจริง ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็มาทยอยวางไข่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สูตรปุ๋ยผมใช้ในอัตรา ยี่สิบสาม กิโลต่อไร่ครับ สิบเจ็ด ไร่ มีเศษงานใช้ปุ๋ยไป แปด ลูกครับ จริงๆจะใช้ เจ็ด ลูก แต่รอบนี้แม่บอกให้เพิ่ม หนึ่ง ลูกครับ เป็น แปด ลูกครับ จริงๆถ้า เจ็ด ลูกก็ประมาณ ยี่สิบ โลต่อไร่ครับ รอบนี้ก็ประมาณ ยี่สิบสาม โลต่อไร่ครับ นี่ครับ ไข่หนอนกอเต็มเลย เต็มเลย มีไข่หนอนกอ แล้วก็มีแมลงกัดกินใบ เพี้ยไฟ เพี้ยไฟไม่มีครับ เพี้ยไฟจัดการไปแล้ว แต่เราก็ต้องป้องกัน อยู่ดี ส่วนโรค ส่วนโรคก็จะมีเป็นใบจุดครับ นิดๆหน่อยๆเป็นธรรมชาติของข้าวเล็กครับ ข้าวเล็กมันจะอ่อนแอ โดยเฉพาะโรคใบจุด ไม่ใช่แค่พันธุ์นี้นะครับ พันธุ์อื่นก็เป็น แต่โรคอะไรร้ายแรงไหม ยังไม่มีครับ เป็นเรื่องปกติครับ นี่ รอดมาต้นนึงผมก็ดีใจแล้ว <laughs> ว่ามันจะแตกกอดูทรง ทรงต้นที่รอดดิ ต้นเล็กมากเลย เรียวอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้ารอดแบบทรงต้นใหญ่ๆแบบนี้นะ โอเคเลย แต่รอดมาทรงเนี้ย โอ้โห มันจะแตกกอได้ไหมเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นกขร้อยสิบเอ็ดภาพรวม ตรงริมคะนามันไม่ค่อยสวยครับ มันที่ต่ำมันก็เลยเสียหายนะครับ ส่วนกลางๆนี่โอเคละ เขียว เขียวทั้งแปลงเลย นี่เห็นไหม ข้างในกลางๆเนี่ย กอใหญ่ครับ กอใหญ่ โอเคละ นี่พามาแวะอีกที่หนึ่งครับ ฝั่งซ้ายมือ เป็นกขหกหนึ่งครับ นาดำเหมือนกันครับ เป็นข้าวอีกพันหนึ่งครับ ของนาข้างๆครับ ทำเป็นข้าวพันธุ์ขายนะครับ เขาทำเป็นข้าวพันธุ์ขายนะครับ นี่ทรงกอเขาดูใหญ่กว่าผมอีกเห็นไหม เขาใส่ปุ๋ยไปแล้วนะ น่าจะใส่ไปที่สิบห้าวันดำแล้วครับ เขาใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ใส่เลย สิบเก้าวัน ผมดำก่อนเขาประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็ประมาณนี้ครับกขร้อยสิบเอ็ดเดี๋ยวผม เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตสูตรปุ๋ยสองสูตรที่แตกต่างกันนะครับ ว่ามันจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันหรือเปล่านะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ผมต้องการคือ หนึ่ง สูตรปุ๋ยไหนแตกกอได้ดีกว่ากัน สอง สูตรปุ๋ยไหนทำให้รากเดินดี รากขยาย รากเยอะ รากขาวได้ดีกว่ากัน สาม สูตรปุ๋ยไหนที่ทำให้ข้าวต้นใหญ่ ใบเขียว ใบยาวกว่ากันนะครับ มีสามอย่างนะครับ ที่ผมได้ทำการทดลองดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำให้นะครับ และที่สำคัญสิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะดูข้าวหนึ่งต้นนะครับ หนึ่งต้นนะครับ ว่ามันจะแตกกอได้เยอะน้อยแค่ไหนนะครับเนาะ เดี๋ยวเราแบ่งแบ่งกอมาดำหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็เราก็ปักธงไว้ อย่างเช่น ต้นนี้กับต้นนี้นะครับ ปักธงไว้นะครับ ว่ามันจะแตกกอได้ไปกี่กอนะครับสำหรับหนึ่งต้นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ